กราบสวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีลูกค้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม มาครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับชายพีครับผมทรงโจรแต่โดนใจครับผมนี่นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมที่ร้านสนุกคานะครับผมนะครับวันนี้ชายพีมีนะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ นะครับตัว E นะครับผมโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับกับราคาเพียงนะครับผม ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับใครหากระบะสี่ประตูยกสูงไว้ใช้งานอยู่นะครับผมนะครับรับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์นะครับผม สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับผมไมล์ สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะครับผมนะครับผมบอกเลยนะครับว่าตัวรถสวยใหม่เกรด A มากๆนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับผมนะครับสีนี้ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเลยนะครับ นะครับผมไฟหน้าครับผมเป็นโคมไฟนะครับผมโคมไฟมัลตินะครับตัวนี้ นะครับสวยมากนะครับเลนไฟใสๆเลยนะครับผม นะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับผมนี่ นะครับสภาพดีนะครับโฉมปีสองพันสิบเก้านะครับผมจะได้เป็นตัวหน้ากระจังนะครับผมนะเป็นคางหมูแบบนี้เลยนะครับ หน้าหล่อครับผมนะสวยนะครับ สภาพดีมากนะครับ หน้ากระจังขอบนอกนะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับผม นี่นะครับดูชัดๆนะครับผม นะครับเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับผมนะครับรวมถึงตัวโลโก้นะครับ นี่มองเห็นเด่นชัดแบบนี้เลยนะ สวยนะครับคันนี้น่าสนใจเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ว่าสวยใหม่มากๆนะครับ ผมใช้งานน้อยครับผมคันนี้ นะครับ ด้านในของตัวหน้ากระจังดูครับดำ piano black นะครับผมสวยมากนะครับ คิ้วหน้ากระจังนะขออภัยครับนะคิ้วฝากระโปรงหน้านะครับผม นะครับ สภาพใหม่ๆครับผมร่องรอยไม่มีเลยนะครับ รวมถึงตัวเลนไฟหน้าด้านซ้ายนะครับผม นะครับโคมไฟ multi-reflector นะครับ ตัวนี้นะครับผม ไฟติดครบทุกดวงครับนะครับ ไฟของแท้เลยนะครับ ผมนี่นะครับ สัญลักษณ์ไฮลักซ์นะครับผม นะครับ สวยครับด้านหน้าตัวรถนะครับ ไฟตัดหมอกครับผมมีมาให้นะครับ ตัวนี้ของแท้ติดรถมาเลยนะครับผม นะครับ ดูสภาพเลนไฟครับผม ของแท้นะครับผมนะใหม่ๆเลยนะครับ รวมถึงตัวฝาครอบนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับแดดส่องให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมเหลี่ยมสันกันชนหน้าสวยนะครับผมร่องรอยไม่มีนะครับ สีใหม่สดเลยนะครับผม นะครับ ดูนะครับผมนี่นะครับ ช่องลมกันชนหน้าครับผม นะครับ เป็นเนื้อพลาสติกใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับ สีไม่ซีดนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับผม นะครับ สวยครับ นะครับ สภาพดีมากนะครับ นี่ดูครับ นะครับใครหาอยู่ดูอยู่นะครับผมผมบอกเลยนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับผม นะครับ ให้ดูสีฝากระโปรงหน้าหน่อยครับผม นี่นะครับเหลี่ยมสันคมสวยนะครับผมนะครับ เส้นฝากระโปรงนะครับ สีนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับ ลูกค้าได้ไปไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องทำสีเลยนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับผม นะครับร่องฝากระโปรงร่องบังโคลนดูครับผมนะครับ เข้ารูปเข้ารอยหมดนะครับ นะครับ รอยต่อของตัวกันชนหน้านะครับ ไม่ดุ้งไม่อ้านะครับผมนี่ดูบังโคลนหน้าครับผม นะครับ รอยบุบลักยิ้มไม่มีให้เห็นเลยนะครับผมนะ นะครับ ในส่วนของตัวบังโคลนดูครับผม นะครับ สภาพดีมากนะครับ นะครับมาดูล้อแม็กกันหน่อยครับผม โฉมนี้นะครับเป็นตัว E นะครับผมแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับผมนะครับแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับผมสีบอลนะครับผมนะครับ เดี๋ยวให้ดูซีรีส์ยางหน่อยครับผม นะครับคันนี้ซีรีส์ยางนี่ครับ สองหกห้านะครับทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับคันนี้ได้ยางปียี่สิบสองนะครับผม นะครับตัวรถเป็นเกียร์ออโต้นะครับลืมแจ้งเลยนะครับขออภัยครับผมนะคันนี้เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับใครหาอยู่นะครับผมนะรีโวเกียร์ออโต้นะครับผมจัดได้เลยนะครับผม นี่นะครับดูพัดดูซุ้มล้อนะครับผมกระโหลกซุ้มล้อนะครับตัวนี้ไม่เคยตัดเคาะทำสีนะครับสภาพนี้เดิมหมดนะครับผมลูกค้า นะครับเดิมๆจากโรงงานเลยยางกันคงกันโคลนอยู่ครบหมดดูช่วงล่างหน่อยครับผม นะครับคัสซีนะครับผมสนิมไม่มีเกาะนะครับช่วงล่างเดิมหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คปีกนกคอม้านะครับผมนี่ดูสปงสปริงนะครับผม นะครับ รอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับพลาสติกนะครับผมมาเต็มซุ้มหมดนะครับผมนี่ นะครับสภาพสวยเลยนะครับยางกันคงกันโคลนอยู่ครบหมดครับ นะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม นะครับในส่วนของตัวบันไดครับผมนะตัวนี้ของแท้เลยนะครับผม นะครับ รอยบุบรอยดุ้งไม่มีเลยนะครับผมนะ นี่ครับดูสีผิวพรรณด้านข้างประตูนะครับผม นี่ครับสวยมากนะครับผม นะครับสภาพดีครับ กระจกมองข้างนะครับโฉมนี้นะครับผมเป็นตัว E นะครับจะได้เป็นกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับผมลูกค้าฝาครอบนะครับเป็นโครเมียมนะครับผมนะดูครับเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับผม นะครับได้ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับผมฐานกระจกใหม่ๆดำๆแบบนี้นะครับผมลูกค้า นะครับคันนี้ยังไม่มีกันศาสตร์ให้นะครับผมลูกค้าออกรถกับน้องพีนะครับอยากได้กันศาสตร์แจ้งได้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวจัดการติดให้เลยแถมให้เลยนะครับผม นะครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับผม นะครับดูครับผมดูความใหม่นะครับ ร่องรอยรอยขีดข่วนรอยขนแมวนะครับผมแทบจะไม่มีเลยนะครับผมลูกค้า นะครับสวยใหม่มากๆนะครับ นะครับได้ไปนะครับติดแผ่นกันเล็บกันรอยอีกสักหน่อยนะครับผมนี่รักษาสภาพสีผิวนะครับผม นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับให้ดูมือเปิดครับผม นะครับ หายากนะมือเปิดที่ไม่ค่อยเป็นรอยขีดข่วนนะครับผมนะครับแบบนี้นะครับผมดู นะครับสวยมากนะครับผมนะครับสติกเกอร์เสาประตูดูครับผมใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับร่องรอยไม่มียางขอบกระจกนะครับผมคิ้วรีดน้ำนะครับผมนี่ดูครับ แท้ๆเลยนะครับผมนะใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยสีด่างสีลอกนะครับผมนะ ในส่วนของตัวยางนี้ถ้าตากแดดนานๆครับนะสีมันจะด่างนะครับผมลูกค้านี่ดูครับผมนะครับ ใหม่ๆครับผมเดี๋ยวให้ดูภายในตัวรถนะครับผม นะครับคุมโทนสีดำครับผมคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ นะครับโฉมนี้เป็นเบาะผ้านะครับดูเบาะแท้เบาะเดิมนะครับผมลูกค้าจากโรงงานเลยนะครับ นะครับผมเบาะสภาพดีนะครับไม่สกปรกนะครับรอยฉีกขาดไม่มีนะครับผม นะครับเดินด้ายตะเข็บสีขาวนะครับรวมถึงเบาะผู้โดยสารดูครับผม นะครับสวยๆเลยนะครับรอยฉีกขาดรอยคราบสกปรกไม่มีให้เห็นนะครับผมนะ นะครับห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับสภาพนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม นี่ดูครับสภาพพวงมาลัยนะครับผมหนังหุ้มพวงมาลัยไม่มีรอยถลอกลอกล่อนนะครับผมลูกค้า นะครับวัสดุห่อหุ้มพวงมาลัยนะครับอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ นะครับฟังก์ชันนะครับฝั่งนี้จะเป็นควบคุมตัวหน้าจอนะครับผมนะเครื่องเสียงนะครับผมลูกค้า นะครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยครับมา นี่ครับผมเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ สองจุดสี่ ครับผมคันนี้ นะครับ หน้าตาเนื้อปัดเรือนไมล์ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเลขไมล์ดูครับผมของแท้เลยนะ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปด กิโลเท่านั้นนะครับผมลูกค้า นะครับไมล์ สี่หมื่นแปดพัน ครับผมเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ นะครับเครื่องเดิมๆครับผมนะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับมาดูในส่วนของตัวหน้าจอกันบ้างครับผมลูกค้าตัวนี้นะครับผมนี่เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมใช้งานได้ปกติหมดนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับผม นะครับปรับเปลี่ยนโหมดครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมบลูทูธนะครับผม นี่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผมมีกล้องมองหลังไหมครับ นี่เป็นไงจอนะครับผมนะกล้องมองถอยนะครับผมภาพสวยคมชัดแบบนี้เลยนะครับผม นะครับพร้อมใช้งานนะครับผมลูกค้าคุ้มๆเลยนะครับได้จอทัชสกรีนแล้วด้วยนะครับผม นะครับในส่วนของแอร์ครับผมแอร์มือบิดมือหมุนนะครับแอร์ลมแรงครับผมนะเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ นะครับคอนโซลกลางที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟสองแก้วนะครับผมนี่นะครับไฮไลท์เลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับผมหัวเกียร์สวยใหม่นะครับผมนะปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับผม Eco Mode Power Mode นะครับผมมีให้ครบหมดเช่นกันนะครับ U-Box เกียร์กลางครับผมใหญ่ๆเลยนะครับผมนะของ Revo นะครับด้านบนที่เท้าแขนนะครับผมนะเป็นผ้านุ่มๆนะครับ คอนโซลหน้าดูหน่อยครับผม ดูครับ นะครับรอยขาตั้งกล้องคาบกาวนะครับผมนะรอยด่างนะครับไม่มีให้เห็นเลยนะครับผมดูนี่ครับ ชัดๆนะครับผมช่ององค์ช่องแอร์สวยเดิมสภาพดีหมดนะครับ ที่วางแก้วน้ำดูครับผมนี่นะครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับผม นะครับให้ดูใบสคบกันหน่อยครับ ดูครับ Revo สองจุดสี่ ตัว E นะครับผมโฉมปีสองพันสิบเก้านะครับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผม นะครับระยะเลขไมล์ดูครับผมนะ ใช้งานมาแค่ สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะครับผมลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้นะครับสนใจโทรหาน้องพีนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความได้เลยนะครับ ดูฝ้าเพดานหน่อยครับผม ดูครับผมใหม่กริบเลยนะครับผมนะรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผมช่องเก็บแว่นนะครับผมนะระบบไฟนะครับฝ้าเพดานติดครบหมดนะครับผม นี่ครับ นะครับที่บังแดดนะครับผมนะฝั่งนี้มีกระจกแต่งหน้าให้นะครับฝั่งคนขับครับผมจะเป็นที่เหน็บบัตรนะครับผมลูกค้านะครับ สวยครับภายในนะครับผมนะผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับผมสวยมากนะครับสภาพดีนะครับผม ดูแผงประตูกันหน่อยครับ นี่นะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับตัวแผงประตูนะครับผม สภาพสวยใหม่นะครับผม นะครับแผงครอบสวิตช์นะครับผมนะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับผมนี่ดูครับ นะครับพลาสติกปิดบนบันไดอันนี้เป็นรอยรองเท้าผมนะครับผมนะเช็ดทำความสะอาดได้นะครับผมลูกค้าให้ดูครับผมพรมปูพงปูพื้นนะครับสวยฐานเบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับมาดูโครงสร้างตัวรถกันหน่อยครับผมนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมทั้งด้านนอกด้านในนะครับบนล่างเลยนะครับผม นะครับ บนล่างล่างบนบนล่างร้อยคูณร้อยเลยนะครับผม <laughs> นะครับดูครับผมไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะครับผมนะตัวนี้เดิมหมดนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับผม นะฮะรับประกันว่าสวยเกรด A แน่นอนนะครับผมตัวนี้ นะครับไม่ผิดหวังครับผมนะครับออกรถที่สนุกคาร์ด้วยรถสวยตรงปกไปใช้งานแน่นอนนะครับผมนะครับดูในคลิปไม่ชัดเจนมาดูตัวรถจริงได้นะครับผม นี่มาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับห้องผู้โดยสารแถวสองหน่อยครับผม นะครับด้านหลังดูครับผมเบาะนะครับ เดิมๆใหม่ๆสวยๆนะครับผม นะครับไม่สกปรกไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมนะห้องผู้โดยสารกว้างๆนะครับนั่งสบายแน่นอนนะครับผม นี่ดูครับผม นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับ Revo คันนี้นะครับผมนะ นะครับผม เดิมสนิทครับผมนะครับตรวจเช็คประวัติตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปตัวรถได้หมดเลยนะครับสำหรับเจ้า Revo คันนี้นะครับผมนะครับออกรถที่สนุกคานะครับผมนะ มั่นใจนะครับผมนะทางเราซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับผมลูกค้า นะครับไม่มีอะไรปกปิดปิดบังแน่นอนนะครับผม นะครับเสาหลังเก๋งหลังขวาครับผมนี่ครับ รอยต่อของการทำสีไม่มีนะครับผมนะลูกค้าตัวนี้เดิมหมดเลยนะครับผมนะครับรถไม่มีประวัติเสียไม่มีประวัติชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับผมนะครับลูกค้าออกรถไปตรวจเช็คตรวจเจอนะครับผมนะเอารถกลับมาคืนได้เลยนะครับผมลูกค้าเรารับคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะครับนี่มั่นใจไปเปาะหนึ่งได้เลยนะลูกค้านะ นะครับแผงกระบะครับผมสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ร่องรอยไม่มีนะครับผมสีสวยนะครับสติกเกอร์ Prerunner อยู่ครบหมดนะครับมาดูล้อแม็กหลังขวากันหน่อยครับ นี่ดูครับผมแม็กสวยๆนะครับผมนะสภาพดีมากนะครับ ยางปียี่สิบสองดอกยางเหลือๆเลยนะครับลึกๆนะครับร่องนะครับผมใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับได้เป็นยางดันลอปนะครับผมลูกค้า นี่ครับยางใหม่ครับผมนะครับพร้อมใช้งานนะครับดูกระโหลกซุ้มล้อกันหน่อยครับผมดูครับผม คีนๆแบบนี้เลยนะผมบอกเลยนะครับว่าสวยใหม่มากๆนะครับดูคัดทรงคัดซีตัวรถนะครับผม นะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีนะครับผมเลขตัวถังจะอยู่ตรงนี้นะครับผมลูกค้า นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่ครับผมนะลูกค้ากด stop นะครับผมเอาเลขตัวถังไปเช็คประวัติได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยนะครับพร้อมใช้งานนะครับมากๆเลยคันนี้ นะครับผมเลนไฟท้ายหลังขวาครับผมรอยครูดรอยถลอกรอยแตกรอยงาไม่มีนะครับผมลูกค้า นะครับบ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะครับ แทบจะไม่ค่อยได้จอดตากแดดเลยนะครับผมนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผมนะตัวรถสวยใหม่นะครับดูจากยางคงยางขอบต่างๆนะครับผมลูกค้านะครับสีไม่ซีดไม่เปื่อยนะครับผม นะครับกันชนหลังโครเมียมนะครับของแท้เลยนะครับผมลูกค้า รีโวคันนี้นะครับผม นะครับของแท้นะครับผมจะแยกฝั่งซ้ายขวานะครับผมนะหมายถึงตัวโครเมียมตัวนี้นะครับผมนะจะแยกข้างนะครับผมนะไม่ใช่ชิ้นเดียวกันนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีโครงกันชนหลังด้านล่างนะครับผมตัวในนะครับผมนะสีดำๆตัวนี้เลยนะครับผมนี่ครับโครงกันชนนะครับผม นะครับถ้าไม่มีคันไหนไม่มีโครงกันชนนะครับผมนะของเทียมแน่นอนนะครับผมลูกค้านะครับของแท้สามารถถอดเปลี่ยนแยกข้างได้นะครับผมว่าสมมุติว่าเราไปชนมาเป็นรอยฝั่งนี้นะครับผมนะเราสามารถเบิกอะไหล่เปลี่ยนแค่เฉพาะฝั่งนี้ได้นะครับผมลูกค้าไม่ต้องเบิกทั้งชิ้นนะครับผมนะไม่ต้องเบิกทั้งชุดด้วยนะครับผม นะครับพลาสติกปิดกันชนหลังตัวกลางตัวนี้ก็แยกชิ้นนะครับตัวนี้หนึ่งชิ้นสองชิ้นนะครับฝั่งนู้นเป็นสามชิ้นนะครับผมนะครับสามารถถอดเปลี่ยนแยกชิ้นแยกข้างได้เหมือนกันนะครับผมนะครับสะดวกสบายในการเปลี่ยนสับอะไหล่แน่นอนนะครับผมนะสำหรับเจ้ารีโวนะครับผมนะครับอะไหล่ก็ถูกๆครับผมไม่แพงนะครับ นะครับดูโลโก้ฝาท้ายมาครบหมดนะครับผมนะโครเมียมดูครับผม เงาสวยฉ่ำๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผมมือเปิดฝาท้ายดูครับผม นะครับให้ดูชัดๆดูครับผมรอยขนแมวนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับผม นะครับ ลูกค้าคนเก่าได้ใช้งานบ้างหรือเปล่านะครับผมนะครับมือเปิดฝาท้ายนะครับผมนะรวมถึงตัวไฟเบรกนะครับผมดวงที่สามนะครับผมนะครับไม่มีรอยแตกเลยนะครับผม นะครับสภาพดีมากครับ ให้ดูแม็กไลเนอร์กันหน่อยครับผมดูครับ ใหม่ไหมครับสวยนะ นะครับสภาพดีมากๆนะครับผมนี่ ดูครับผมพื้นปูฝาท้ายนะครับผมนะรอยถลอกลอกร่อนนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับผม นะครับสภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเจาะหูยึดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมลูกค้า นะครับสภาพดีครับผม นะครับไม่มีรอยฉีกขาดรอยดุ้งไม่มีเห็นเลยนะครับโครงสร้างแผงกระบะดูครับผมตัวนี้เดิมหมดเลยนะครับ ดูครับผม หัวนงหัวน็อตนะครับผมนะกรฝาท้ายนะครับผมตัวนี้ นะครับเดิมหมดเลยนะครับผมนี่ดูแผงใต้ฝาท้ายนะครับผม รถไม่มีอุบัติเหตุชนท้ายนะครับผมนะชนหนักไม่มีแน่นอนลูกค้าตรวจเช็คประวัติได้หมดครับผมนะครับตัวนี้แทบจะไม่ผ่านการเคาะทำสีมาเลยนะครับผมดูนี่ นะครับให้ดูกันชัดๆนะครับผม เดิมนะครับเดิมนะพาผู้เชี่ยวชาญมาดูตัวรถจริงได้เลยนะครับผมนะเรายินดีนะครับผมลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าดูแล้วมั่นใจเชื่อใจในตัวน้องพีนะครับผมลูกค้าโอนจองจัดจบได้เลยนะครับรับรองว่ามาดูตัวรถจริงสวยถูกใจแน่นอนนะครับผม นะครับดูเลนไฟท้ายหลังซ้ายกันหน่อยครับดูครับผมสภาพความใหม่นะครับผม นะครับแผงกระบะหลังซ้ายนะครับร่องรอยไม่มีสติกเกอร์ครบๆเลยนะครับผมนี่ นะครับหรือว่าลูกค้าจะโอนจองไว้ก่อนก็ได้นะครับผมนะแล้วก็มาดูตัวรถจริงนะครับผมสมมติโอนจองไว้นะครับผมแล้วก็มาดูตัวรถจริงบอกว่าโอ้โหไม่ตรงปกไม่ตรงไม่สวยตามที่รีวิวไว้เลยนะครับเราคืนมัดจำให้เลยลูกค้านะครับผมนะนี่นะครับสบายใจได้ครับผมนะครับ ดูล้อแม็กกันหน่อยครับหลังซ้ายนะครับผม นะครับร่องรอยไม่มีเหมือนกันนะครับดอกยางนะครับสวยๆทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับผม นะครับสภาพเดียวกันหมดครับ คัสซีนะครับแท้เดิมครับผมนะครับรอยตัดรอยเจาะไม่มีนะครับผมซุ้มล้อแผงกระบะดูครับผมคีนๆใหม่ๆนะครับผมนะ นะครับคราบสกปรกแทบจะไม่มีเห็นเลยนะครับรวมถึงตัวบันไดข้างครับผมดูนะครับผม นะครับ ถ่ายมุมไหนก็สวยนะครับผมนะเปิดมุมไหนก็ดูดีนะครับผมนะสำหรับ Revo คันนี้นะครับผม นี่ดูครับผมชัดๆนะครับ สวยมากนะครับ เสาหลังเก๋งด้านในดูครับผมร่องรอยไม่มีนะครับสีสวยมากๆนะครับผมนะใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผม แผงประตูนะครับสวยทุกบานครับร่องรอยไม่มีนะครับผม นะครับดูยางขอบนะครับผมนะฝั่งหลังซ้ายกันหน่อยครับผมตรงนี้นะครับผมนะลูกค้าอาจจะมีนะครับคราบเลอะคราบสกปรกหน่อยครับผมนะนี่ติดตรงนี้นะครับแต่ว่าคิ้วยางขอบตัวนี้ครับผมใหม่นะครับผมนะ นี่ครับ ดูครับ หรือว่าเขาเปลี่ยนใหม่มาหรือเปล่านะครับผม นะครับแต่ดูได้จากยางขอบกระจกนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะใหม่นะครับผมนะครับจะมีแค่เฉพาะตรงนี้นะครับผมลูกค้า อาจจะมีบ้างนะครับผมนะนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะลูกค้านะครับผมอาจจะจอดรถแล้วฝั่งนี้โดนแดดก็ได้นะครับผมนะก็เป็นไปได้นะครับผมนะครับแต่ว่าไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานตัวรถแน่นอนนะครับผมนะนิดเดียวครับนิดหน่อยนะครับผม นะครับเป็นแค่เรื่องความสวยงามเฉยๆนะครับผม นี่ดูหัวน็อตโครงสร้างตัวรถดีกว่านะครับผม นะครับมาเน้นในจุดสำคัญสำคัญดีกว่านะครับผมนะ นี่ครับ นี่ดูเลยนะครับผมนะรอยถอดรอยแกะไม่มีนะครับผมตัวนี้เดิมหมดนะครับ ดูครับ สภาพนะครับผมนะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะภายในตัวรถนะครับผมนะครับเดี๋ยวดูเอกสารหน่อยครับ นี่นะครับสำนงสำเนาเอกสารสมุดคู่มือนะครับผมนะครบหมดครับผมนะเอกสารพร้อมโอนครับลูกค้าด้านบนก็เป็น cool box นะครับผมนะช่วยเก็บความเย็นให้ด้วยนะครับผม นี่โครงสร้างเสาด้านหน้าดูครับผมหัวน็อตนะครับ ผมบอกเลยนะครับไม่มีรอยถอดรอยแกะแน่นอนลูกค้ามาดูตัวรถจริงได้นะครับผม นะครับพอดีกล้องมันเข้าไปไม่ได้นะครับผมลูกค้า นะครับกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับผมดูครับฝาครอบโครเมียมเงากริบนะครับผม นะครับสวยมากใหม่ครับผมนะครับทุกจุด ล้อแม็กนะครับรอยเบียดรอยครูดไม่มีเลยนะครับทุกล้อเลยนะครับดอกยางนะครับผมนะสวยทั้งหมดสี่ล้อนะครับช่วงล่างนะครับผมหน้าซ้ายเป็นยังไงหน้าขวาสวยอย่างนั้นเลยนะครับผมนะนี่ นะครับ สวยทั้งสองด้านนะครับผมนะเหมือนกันหมดนะครับใหม่ๆคีนๆนะครับผมลูกค้า นะครับ อย่าลืมนะครับนะลูกค้าถูกใจนะครับโอนจองจัดจบได้เลยนะครับอย่ารอช้านะครับผมลูกค้าจะปีใหม่แล้วนะครับหารถใช้งานนะครับผมนะกลับบ้านช่วงเทศกาลกันได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผมไปครับมาครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ดูสภาพห้องเครื่องรถปีสองพันสิบเก้าไมล์สี่หมื่นแปดพันโลครับผม เป็นไงครับ สภาพไปด้วยกันได้ไหมครับกับเลขไมล์นะครับผม นะครับไปด้วยกันได้นะใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผมน่าสนใจมากๆคันนี้นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ จี ดี Engine Boost Super Power นะครับขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับผมคันนี้นะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมหมดทั้งทั้งหมดเลยนะครับผมนะลูกค้าเครื่องเดิมเกียร์เดิมเทอร์โบเดิมหมดนะครับผมลูกค้าห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับผมดูนี่ นะครับใหม่ๆครับผมนะครับน้ำมันเครื่องรั่วซึมไม่มีเห็นแน่นอนนะครับผม นะครับดูหม้อน้ำบนนะครับผมนะตัวนี้นะครับ นี่ของแท้โตโยต้าเลยนะครับกระปุกน้ำยาหล่อเย็นนะครับขายึดไม่มีรอยแตกหักนะครับผม นะครับท่อยางครับผมท่อหม้อน้ำนะครับแคมลงแคมรัดต่างๆนะครับสวยสภาพดีหมดเลยนะครับผมหัวน็อตรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผม นี่ครับท่อวินเตอร์นะครับผมนะใหม่ๆนะครับผมแน่นๆนะครับฝาครอบเครื่องดูครับผม สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับชุดสายฟงสายไฟท่อยางต่างๆดูครับผมรอยหนูแทะหนูกัดไม่มีนะครับผมนะครับฉนวนกันความร้อนหลังเครื่องนะครับผม นะครับไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่ขาดนะครับผมนะครับ สวยครับผมใหม่ทุกจุดนะครับผมนะครับ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมไม่ผิดหวังนะครับกระโดกซุ้มล้อเป็นสีพื้นสีเดิมหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีนะครับผม นะครับกล่องฟิวใหม่ๆดำๆแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเต็มครับผมนี่ตามแมวครับ นะครับผม สวยครับฐานแบตเตอรี่ด้านล่างนะครับผมไม่มีคราบน้ำกรดน้ำกัดลงไปกัดให้เป็นรอยสนิมรอยผุนะครับผมลูกค้าดูครับผม สวยใหม่ทุกจุดครับ นะครับผมซับในบังโคลนหน้าครับผมนี่ฉลากมอกนะครับผมนะครับเดิมๆครับผมแผ่นเพจนี่ครับโมเดลรถเลขตัวถังนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมนะซับในตัวนี้นะครับสีเดิมหมดนะครับผมรวมถึงเงินน็อตบานพับฝากระโปรงหน้าดูครับผม นะครับไม่มีรอยถอนรอยแกะนะครับผมนะลูกค้าทั้งด้านนอกด้านในเลยนะครับผมไม่เคยผ่านการถอดทำสีนะครับผมตัวนี้ นะครับจุดเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดครับนะครับผม ครับเดี๋ยวดูชุดแผงหน้ากันหน่อยครับผมคันหน้านะครับนี่เบ้าไฟนะครับผม สีเดิมหมดนะครับผมลูกค้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ผ่านการทำสีมาใหม่นะครับเป็นสีเดิมนะครับไฟหน้าขายึดไม่มีรอยแตกหักนะครับผมนี่ครับคานหม้อน้ำบนกลางเดิมหมดเลยนะครับผม ตรงๆครับผมไม่บุบไม่คดไม่งอนะครับผมนะลูกค้า เดิมๆ standard โรงงานนะครับผมพลาสติกปิดคานบนดูครับผมนี่ครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะสภาพดำๆใหม่ๆกอนอกฝากระโปรงหน้าสนิมไม่มีขึ้นครับ ดูครับ สวยทุกจุดผมบอกเลยนะครับใหม่ทุกจุดนะครับวันนี้ นี่ขายึดไฟหน้าด้านขวานะครับไม่มีรอยแตกนะครับผมนะรอยเชื่อมรอยซ่อมมาไม่มีเลยนะครับผมให้ดูกันชัดๆนะครับผมกระโหลกซุ้มล้อด้านล่างดูครับผมสีเดิมหมดนะครับผม นะครับ ดูนะครับด้านข้างตัวเครื่องนะครับผม คราบน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วซึมนะครับท่อเสียเดิมๆตั้งแต่คอลงไปเลยนะครับผม นี่ดูครับชุดไฟไฟใหม่ๆนะครับ นี่กระปุกน้ำมันเบรกนะครับผมนะหม้อลมเบรกนะครับผมนะสภาพใหม่ๆ เอ บี เอ บี เอส มีให้ครบหมดนะครับผม นี่ครับ อ่ะดูน็อตบานพับฝากระโปรงหน้าฝั่งขวาหน่อยนะครับผม ไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับผมนะลูกค้าตัวนี้เดิมหมดนะครับผม นะครับทั้งด้านนอกด้านในเลยนะครับฝากระโปรงหน้าของแท้นะครับผมนี่นะครับ ปั๊มตาโตโยต้าตรงนี้ให้เลยนะครับผมแผงจิ้งหรีดฝากระโปรงแผงจิ้งหรีดกระจกหน้าดูครับผม ใหม่กริปนะครับผมนะครับฝากระโปรงหน้าของแท้เดิมเลยนะครับสีเดิมหมดนะครับฉนวนกันความร้อนดูครับผมสภาพนะครับผมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับตัวนี้ใหม่ๆนะครับผมนะลูกค้าไม่มีรอยฉีกขาดหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับฉลากคำตรงคำเตือนนะครับมีให้เห็นหมดนะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E โฉมปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับผมกับราคาเพียงนะครับผม ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน โลเกียร์ออโต้นะครับผมนะสี่ประตูนะครับสีบรอนซ์เงินสวยๆคันนี้เลยนะครับผมลูกค้านะครับสนใจโทรมานะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลออกรถได้หมดเลยนะครับผมนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมารับรถนะครับเรามีนะครับผมบริการรถสไลด์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมลูกค้า นะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับออกรถง่ายนะครับผมลูกค้า เครดิตดีปลอดดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมนะครับติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับผมนะโทรมาคุยกันโทรมาปรึกษากันได้เลยนะครับผมนะยินดีให้บริการนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดน้องพีต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ